นี่นะฮะ หัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะฮะ มีลูกซะแล้วนะฮะมีลูกอีกคนแล้วนะ
นั่งค่ะ น้องคิดอะไรยังไม่ได้หยุดไลฟ์เลย
นี่นะฮะ
บรรยากาศมันก็จะประมาณเนี้ยนะ
ดูแลเรื่องสิทธิแรงงานนะ
มีฝาก
กล้องเนี่ยน่าจะหนักอยู่
นี่
พักบ้างเปล่า
อันนี้บอสหนู
ก็ต้องดูแลสิทธิแรงงานเขาอยู่ดี ให้เขาถือมา 2-3 ชั่วโมงนี้ต้องมีเวลาให้เขาพักบ้าง
บอสพักยัง
ไม่เป็นไรฮะเต็มที่ฮะ
พัก
ไม่งั้นเนี่ยเขาไม่ได้พักเลยเนี่ย
โอเคโอเค
แต่ของไม้ก็ดูหนักอยู่นะ
นี่ 5-6 โลนะ
เรียกว่ากองโจรนะข่าวกองโจร
เนื้อข่าวกองโจร
ไปต่อได้ไปต่อได้จะได้ไม่ต้องมีกระบวนการ
โอเคเดี๋ยวจะไป ปิดรายการก่อนนะ
เมื่อกี้